เรียนวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิแขกผู้มีเกียรติและพี่น้อง ชุมชนไทยทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ การอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายของ UAE ณ สถานกงสุลใหญ่ณเมืองดูไบนะครับ ตลอดชีวิต ราชการของผมที่ยาวนาน เกิน 40 ปีนะครับผมมีโอกาสทำงานกงสุล หลายครั้งทั้งในต่างประเทศและที่กรุงเทพสะสมกันยาวนานมาหลายปีผม อยากจะบอกว่างานกงสุลเนี่ยเป็นงานที่ผมชอบมากที่สุด ในการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศ คือตั้งแต่เริ่มแรกแล้วเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสทำงานกงสุลตั้งแต่เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับเริ่มแรกตั้งแต่ดูแลงานด้านวีซ่า แล้วก็ มาดูแลงานด้านทะเบียนการจดทะเบียนอะไรต่างๆนานา แต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ผมคิดว่า ผม มาทำในเรื่องของการคุ้มครองคนไทย แล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ เชื่อว่าและมีความมั่นใจที่กล้าพูดได้ว่าทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตาม ชีวิตราชการที่มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะด้วยเหตุของความรู้ที่ต้องสะสมมา รวมทั้งเครือข่ายเนื่องจากว่าการทำงานด้านกงสุลเนี่ยจะต้องมีเครือข่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องเปิดโอกาสให้ ชุมชนชาวไทยประชาชนเนี่ยเข้าถึงเราได้ตลอดเวลานะครับทำให้ผมเนี่ยได้พบปะกับคนไทยที่ทำงานในต่างประเทศ มากมาย ทั้งคนที่ไปชั่วคราวแล้วก็คนที่ตั้งรกรากหรือว่าทำธุรกิจเรียนหนังสือก็มีนะครับ แล้วก็ปัญหาที่คนไทยประสบก็จะเป็นปัญหาที่คล้ายกัน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับปัญหาเหล่านั้นแต่สิ่งที่แตกต่างคือมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและมีความซับซ้อนมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ผมมองว่าอาจจะเป็นผลมาจากการที่เรานะครับมีเทคโนโลยีที่ สะดวกมากขึ้นการเดินทาง ทำได้ง่ายขึ้น แรงดึงดูดด้านรายได้เมื่อเทียบกับประเทศไทยเนี่ยก็จะ มากขึ้นเพราะว่าบางเคสหลายเคสถ้า ผมมีโอกาสผมจะ สัมภาษณ์ทุกคน เลยนะฮะ ถ้าผมพบปะผมก็จะถามว่าทำไมถึงมาทำไมถึงประสบปัญหาตอนอยู่เมืองไทยทำอะไร มาแล้วคาดหวังยังไงนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามหาข้อมูลซึ่ง วันนี้เราก็จะได้ให้ความรู้นะครับเป็นเกราะสำหรับพวกเราเพื่อป้องกันไม่ให้ เจอปัญหาแบบนั้นนะครับ ในความเป็นจริงก็คือว่า ไม่ใช่ทุกคนที่มาต่างประเทศแล้วจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะครับคือคนที่มาต่างประเทศประสบความสำเร็จ อยู่ได้อย่างปลอดภัยถูกกฎหมาย เนี่ยก็มีจำนวนหนึ่งนะครับแต่ส่วน มากที่ผมเห็นนะครับที่ผมเห็นก็คือว่า บางคนเนี่ยอยู่ในภาวะที่มีหนี้สินนะครับหนี้สินล้นพ้นตัวอาจจะเกิดจากมีหนี้สินอยู่แล้วในการที่ดำรงชีพในประเทศไทยหรือว่า ประสบหนี้สินเมื่อ พยายามเดินทางมาต่างประเทศโดยผ่านนายหน้า ถูกบังคับให้ทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้าง หรือ กรณีที่แย่สุดๆเนี่ยก็คือว่าถูกบังคับให้เข้าสู่วงจรการค้าประเวณีนะครับ จำนวนมากไม่มีวีซ่าที่ถูกต้องลักลอบเข้ามาโดยใช้วีซ่าท่องเที่ยวระยะสั้นจนสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นคนที่พำนักเกินกำหนดไม่มีเงินติดตัว สุดท้ายก็ต้องหนีมาเพื่อขอความช่วยเหลือให้เราส่งกลับประเทศไทย ปัญหานี้เกิดขึ้นในหลายประเทศเกิดขึ้น ในชีวิตราชการของผม ที่ไปอยู่ต่างประเทศ6ประเทศเนี่ยผมก็เจอนะฮะแล้วก็เมื่อมาอยู่ที่ UAE ก็เจอนะครับแล้ว ด้วยเหตุที่ว่าคนไทยที่มาที่นี่เนี่ยเยอะ ปัญหาผมก็เจอเยอะซึ่งเราประเมินว่ามีคนที่ทำงาน โดยไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ อยู่ที่นี่เนี่ยประมาณ 1,000 ถึง 10,000 คน 7,000 ถึง 10,000 คนนะครับนี่เป็นตัวเลขที่เราประเมินนะครับอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะฮะเพราะว่าบางครั้งหลายครั้งเวลาผมเดินทางไปเยี่ยมคนไทยก็เจอคนไทย โดยที่ไม่ได้คาดมาก่อนว่ามีนะครับนี่ก็มีอยู่เรื่อยๆที่ผ่านมาบทบาทหลัก ซึ่งวันนี้ ที่สถานกงสุลใหญ่ ที่ดูไบเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็น หัวใจเลยในเรื่องของการช่วยคนไทย ซึ่งในท้ายที่สุดมามองดูนะครับเหมือนแบบเป็นการช่วยเหลือแบบปลายเหตุ นะครับ เพราะว่า คือเหตุที่คนมาประสบปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือละแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเราต้องมาช่วยนะเราก็อยู่ในปลายเหตุแล้วก็พยายามทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ แต่ว่าเราก็มองว่าเราก็มีสถานะพิเศษและอยู่ในจุดพิเศษที่ไม่เหมือนใครก็คือว่า เป็นคนที่สัมผัสหน้าด่านอย่างใกล้ชิด รับรู้ถึงความเปราะบางของต้นตอและปัญหา รับฟังจากปากผู้ ตกทุกข์โดยตรงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เข้าถึงข้อมูล แล้วก็ทราบเรื่องของการดำเนินการจากประเทศเจ้าบ้านที่กระทบคนไทยในสถานการณ์ต่างๆนะครับเมื่อคำนึงถึงจุดที่เราอยู่เนี่ยนะ จุดที่เราได้เปรียบเราก็มีการดำเนินกิจกรรมนะโดยระดมผู้เชี่ยวชาญจากฝ่ายไทยและประเทศเจ้าบ้านเข้ามาร่วมให้ข้อมูลนะครับสร้างความรู้เท่าทันเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเป็นต้นไปนะฮะ ดีกว่าที่จะรอจนท้ายแล้วก็มาช่วยนะครับผมขอขอบคุณท่านกงสุลใหญ่นิพา ซึ่ง สนับสนุนโครงการนี้นะท่านกงสุลใหญ่เป็น คนที่ขยันขันแข็ง ก็จะเป็นกำลังสำคัญของ กระทรวงการต่างประเทศต่อไปนะฮะผมในฐานะรุ่นพี่ซึ่งก็จะส่งมอบ ภาระนี้ต่อให้กับท่านกงสุลใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะในอีกเดือนหน้าเนี่ยผมก็ หวังว่า ท่านก็จะนำพา องค์กรต่อไปนะแล้วก็เชื่อในความรู้ความสามารถเพราะว่ามีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกัน ทั้งที่นี่แล้วก็ที่ในเมืองไทยรวมทั้งรู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วยนะฮะเคยเดินทางเข้าไปในป่าลึกพร้อมกันนะฮะไป นะเข้าไปเดินผจญภัยในป่าถึง2 ครั้งแล้วนะครับผมก็ดีใจที่ได้มีโอกาส มาดำเนินการเชิงรุกในช่วงปีสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการนะครับก็เป็นการสนองความตั้งใจตามที่ผมตั้งปฏิภาณไว้ว่าจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาที่กระทบชีวิตพี่น้องชาวไทยจำนวนมากและผมก็เชื่อว่าเมื่อเราทำแล้วเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ จับต้องได้นะครับเป็นสิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศสามารถทำเพื่อประชาชนได้ ผมดีใจที่พี่น้อง แรงงานไทยผู้ประกอบการไทยและสมาชิกชุมชนไทยเข้าร่วมการอบรมอย่างคึกคักนะครับเราก็มีการถ่ายทอดสด ทาง Facebook Live นะครับ เพื่อให้ท่านที่ไม่ได้อยู่ที่นี่สามารถรับฟัง เพื่อ ให้ความรู้ตรงนี้นะครับ ว่าหากจะเดินทางมาที่นี่ จะต้องรู้อะไรบ้างนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการกระจายความรู้กระจายข้อมูลไปให้กว้างขวางมากที่สุด วันนี้ก็มีความพิเศษเพราะว่าเรามี ผู้ทรงคุณวุฒิมีวิทยากร จาก UAE ที่จะมาถ่ายทอดความรู้ด้านกฎหมายและกฎระเบียบ ที่จำเป็นต่อ ผู้ใช้แรงงานของเราแล้วก็ผู้ประกอบการในประเทศไทย ผมก็ จะขอโอกาสนี้ พูดคุยกับวิทยากร จาก UAE นะฮะเป็นภาษาอังกฤษสักเล็กน้อยนะฮะเผื่อว่า ท่านจะได้ รู้ว่าเราเนี่ยมีความซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณท่านมากนะครับ I would like to express my sincere appreciation to our esteemed colleagues from Maidu Advocates and Legal Consultants for accepting our invitation to serve as speakers today. Your willingness to share your knowledge and expertise on UAE laws and regulations that are directly relevant to the Thai community is deeply appreciated. Your contribution will help empower our workers and entrepreneurs to live and work in this country legally, safely, and successfully. So thank you very much for joining us. I hope that you would be able to join us in other activities, and your contribution is immensely useful for the Thai community. Thank you again. ผมก็ขอขอบคุณ วิทยากรจากฝ่ายไทยที่ เข้ามาร่วมโครงการนี้อย่างแข็งขันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอทปอลิสาจาก แรงงานนะครับ ก็ได้ทำงานร่วมกันมา อย่างแข็งขันนะฮะท่านก็เป็นบุคคลที่มีความสามารถมาก แล้วก็ จากกรุงเทพนะครับ คราวนี้มีกองต่อต้านการค้ามนุษย์ และกรม พัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกรมการกงสุล ตลอดจนผู้แทนผู้ประกอบการใน UAE ที่สละเวลาแบ่งปันข้อมูล คำแนะนำเชิงปฏิบัติประสบการณ์จริง อันจะช่วยให้พี่น้องชาวไทยสามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยง สามารถปกป้องตัวเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จในการทำงานและใช้ชีวิตใน UAE ผมหวังว่าหลังจากการอบรม วันนี้นะครับ ทุกท่านจะได้รับความรู้ใหม่ๆ หรืออย่างน้อยก็ได้ข้อมูลพื้นฐานที่จะเป็นเครื่องมือในการต่อยอดความรู้เพิ่มเติมด้วยตัวเองต่อไปนะครับ ก็มีสุภาษิตว่า ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ ผมภูมิใจที่วันนี้ สถานกงสุลใหญ่ ได้มีส่วนในการมอบปัญญาแก่ พี่น้องทุกท่าน เพราะนี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่เราสามารถทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ ก่อนที่ผมจะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับ ผมขออวยพรให้การอบรมในวันนี้ประสบความสำเร็จ และขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ
ปรากฏว่า